อยู่หนูนั่งลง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 ขอวิดีโอหน่อยเฮ้ยเราเรายืนอัดเหมือนเดิมบอสเรายืนอัด
ยื่นอัดเหม็นถึงหมู <laughs> โอ้ยมันแบบ อืม หมดก่อนอันตราย ตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไรปลาชะโดค่ะ
ตัวอะไร
เอาคันเบ็ดมาข้างๆเรือข้างๆเรือ
ตูดอยู่ไหนอ่ะ
หนูจับช็อกเอามือนึงจับช็อกเอามือนึงจับช็อกเอามือนึงจับช็อกอ่าจับช็อกจับช็อกจับช็อกแล้วล้วงหางจับช็อกจับที่ช็อก
โอ้โห เอาหัวใส่หัวเลย
จับที่ช็อกอ่าล้วงไม่อย่าอย่าอย่าหัวอย่าหัวอย่าหัว
อย่าหัว
ล้วงหางล้วงหาง ล้วงถึงหาง
โอเค
เก่งมากโอ้โหสี่โล
แค่สี่โลเหรอแขนแทบหัก
โอเค
หนูไม่ตกแล้ววันเนี้ย
<laughs> หนูแพ้เหรอหนูแค้นไหม อ่า อ่าฮะอ่าฮะ นี่มากี่โมง
เออบ่ายสามครึ่งครับ
มาบ่ายสามนะครับเริ่มตกปลาบ่ายสามนะครับ นี่โดนไป
ตัวที่ห้า
เออจริงๆกัดเกินสิบนะ
หนูอยากตก
ครับ
กัดกัดเยอะกัดเยอะเกินสิบละ อืม
ไม่คุยด้วยละ
สวยงาม